มิลเลนเนียม ออโต้ กรุ๊ปจัดใหญ่ ยกขบวนรถผู้บริหารป้ายแดงในเครือ BMW Group ครบทุก segment กับราคาสุดว้าว ในงาน Amazing ไนน์ Executive Car Day บริษัท มิลเลนเนียม ออโต้ กรุ๊ป จำกัด ผู้จำหน่ายรถยนต์ BMW Mini และมอเตอร์ไซค์ BMW Motorrad อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้บริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน หรือ เอ็ม จี ซี Asia จัดมหกรรม Amazing ไนน์ Executive Car Day ที่สุดแห่งการรวมตัวของรถผู้บริหารทั้ง BMW Mini และมอเตอร์ไซค์ BMW Motorrad รวมกว่า ห้าสิบ คันครบทุก segment มาจัดแสดงพร้อมจำหน่าย ภายใต้ราคาสุดพิเศษแบบไม่เคยมีมาก่อน ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ควอเทียร์แอเวนิวชั้น G และอาคารจอดรถอาคาร C ชั้น บี เอ็ม ศูนย์การค้า M Quartier หรือรับสิทธิพิเศษสำหรับยนตรกรรม BMW ทุกรุ่น ได้ที่โชว์รูม BMW Millennium Auto และ Mini Millennium Auto ทุกสาขาทั่วประเทศ
จริงๆต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เราครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับของ Millennium Auto Group นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีแนวความคิดว่าเราจะจัดงานเพื่อขอบคุณลูกค้านะครับแล้วก็เป็นงานที่ลูกค้าสนับสนุนเราด้วยดีมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีนะครับโดยในงานครั้งนี้เนี่ยเราได้นำรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถผู้บริหารรถทดลองขับแล้วก็รถที่จอดโชว์อยู่ตามสาขาต่างๆนะครับเข้ามาจัดแสดงที่งาน M Quartier นะครับแห่งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กันยายนต้องบอกว่ารถที่เรานำมาจัดแสดงครั้งนี้นะครับต้องบอกว่ามีความหลากหลายนะครับทุกโมเดลที่เรามีไม่ว่าจะเป็น BMW Mini Motorrad นะครับเช่น BMW เนี่ยผมเริ่มตั้งแต่ซีรีส์สองนะครับซีรีส์สามซีรีส์ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า นะครับเรามีครบทุกโมเดลอันที่สองก็คือราคาพิเศษนะครับก็ต้องเรียกว่าพิเศษที่สุดจริงๆนอกจากรถที่ผมเรียนไปแล้วว่าเป็นราคาพิเศษนะครับเรายังมีคุณภาพนะครับรับประกันคุณภาพแล้วก็บริการหลังการขายให้กับรถทุกคันอีกด้วยนะครับโปรโมชั่นในงานนี้รับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือขับฟรีไปเลยครับ เก้าสิบ วันก็กิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นนะครับในวันศุกร์นะครับถึงวันอาทิตย์นะครับเราจะมี Rise Music Evening นะครับในช่วงเย็นเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาสนุกกับพวกเราด้วยนอกเหนือจากถ้าลูกค้าตัดสินใจจองนะครับและออกรถภายในงานนะครับ ลูกค้าสามารถร่วมกันจับฉลากของรางวัลมูลค่ากว่า เก้าแสน บาทไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินไปกลับ นะครับของสายการบินไทย บัตรที่พักอนันทรากล้อง GoPro นะครับและของรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับในกลุ่มเราในกลุ่ม เอ็ม จี ซี กรุ๊ปแล้วกันนะครับมีโรลส์รอยแต่ว่าโรลส์รอยเนี่ยจะแยกเราจะแยกกรุ๊ปออกไปจัดรวมกับอีกกรุ๊ปหนึ่งนะครับซึ่งเป็น Luxury จะมีโรลส์รอย Maserati Aston Martin นะครับแล้วก็ เอช วี เอส ก็คือซุปเปอร์คาร์นะครับอันนั้นก็จะรวมกลุ่มกันนะครับในการจัด กิจกรรมลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็คือกลุ่มของ BMW Millennium Auto ซึ่งจะประกอบไปด้วย BMW Mini แล้วก็มอเตอร์ลา